เอ็ง เอ็ง เอ็งรู้ไหมอะ ตอนที่เอ็งไข้แรงๆ นี่ เรานี่เครียดนี่นอนไม่จะหลับสักคืนนึง
จริงเหรอ เรารู้นะว่าตัวเองเป็นห่วงเรา เราขอบใจนะ ที่มีตัวเองเคียงข้างเราเสมอ เราโชคดีมาก ที่มีตัวเองอยู่เคียงข้างเรา ไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นกับเรา เราก็ยังมีตัวเองเคียงข้างเราเสมอ ตอนนี้เราก็ดีขึ้นแล้ว ตัวเองก็ไม่ต้องเครียดแล้วนะ
อะไรของเอ็งอะ เอ็งคิดมากไปแล้ว
อะไรอะ
เรานี่คิด เราเครียด เราเครียดคิดว่าอีเผาก่อนหาผัวใหม่หรือว่าทำบุญ 100 วันก่อน อีเผาก่อนหาผัวใหม่หรือว่าทำบุญ 100 วันก่อน คนละเรื่องกันเลย คิดอะไรของเอ็งอะ
ไม่ใช่เป็นห่วงเหรอ
ไม่
เดี๋ยวก่อนเป็นห่วง
ไม่ เอ็งนี่คิดมากแล้ว คนละเรื่องกันเลย เราไม่ใช่เครียดเรื่องนั้น
อ๋อ ที่นอนไม่หลับมันไม่ใช่เป็นห่วงเราเหรอ
ไม่
คิดว่าที่เผาก่อนต้องหาผัวใหม่ หรือว่าทำบุญ 100 วันก่อนต้องหาผัวใหม่เหรอ
เออ เครียดเรื่องนั้นแหละ เครียดมากเลย
โอ้ หนัก ในครูคิดเหม็นหัว